คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋าคงเหลือเงินในบัญชีที่ 900 บาท จะเล่นเกมอะไรดีท่านผู้ชม ไหนสิ อยากเล่นเกมนี้ อ่ะ ลองดูว่าจะแตกไหม มา เราเบ็ดกันไปก่อนที่ลองดูนะ 5 บาท มา อุ้ย มาเลยจ้า บิ๊กวิน อ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกัน แล้วถ้าจะเปลี่ยนเบ็ดก็ค่อยเปลี่ยนเบ็ดนะ ดูซิว่าจะแตกไหม นี่เบ็ดกันไปรัวๆจ้า จึง อ่ะ เพิ่มเบ็ดกันหน่อย ที่ 9 บาทสวยๆ ไปจ้า เกมเนี้ยถ้าเวลามันแตกมันก็แตกดีนะ แบบเวลาที่แบบกระดิ่งกับสิงโตเข้าหรือกองเข้าอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นวาย ก็แบบแตกแบบรัวๆเลยจ้า เรามาดูกันว่าวันนี้จะแตกไหมนะคะ เฮ้ย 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 เอาได้อยู่เด้อ เด้อ คำว่าเด้อเป็น verb ช่องที่ไม่ใช่ verb สิ เอ้ย big win มาแล้ว ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าหนูจ๋าเป็นคนประเทศ เอ้ย ไม่ใช่ จังหวัดอะไร <laughs> ทำไมถึงมีเด้อ เด้อของหนูจ๋ามาจาก หนูจ๋าเป็นคนจังหวัดเชียงไฮ้ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เชียงไฮ้นะคะ สำเนียงขนาดนี้อีสานแน่นอน ลองมาเดากันดูค่ะว่าหนูจ๋าเป็นคนจังหวัดอะไร เขาบอกว่าคำว่าเด้อ พูดกับอะไรก็น่ารัก อ่ะ เก็บกดสล็อตไปด้วยเล่นโจ๊กคาเฟ่ไปด้วยนะคะ ยังคงไปอยู่ที่ 9 บาท อ่ะ มาต่อสิงโต ปู 90 บิ๊กวินไปเลยจ้า เนี่ยมา อ่ะไปกันต่อ เราก็ยังอยู่กันกับคำว่าเด้อนะคะ ได้ยินมาก็เลยแบบอยากจะเอามาพูดขำๆให้ท่านผู้ชมฟัง <laughs> แล้วก็กดสล็อตไปด้วย <laughs> มันก็ยังเข้า big win อยู่อ่ะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นปะไอ้กาวินมาเลยแบบ160 บาท <laughs> ไปกันต่อที่คำว่าเด้อเขาบอกว่าใช้กับอะไรก็น่ารัก เราลองไปพูดกับแฟนดูนะคะว่าที่รัก เรามีกิ๊กเด้อ <laughs> ลองเอาไปพูดกับแฟนดูนะคะ ว่าจะน่ารักไหมเนี่ยหนูจ๋าก็แตกไปรัวๆ ปั่นสล็อตไปด้วย ใช้คำอีสานวันละคำไปด้วย วันนี้อารมณ์ดีดีดกินกาแฟไป ตั้งแต่เช้า ดีดมากตอนนี้ ปั่นสล็อตไม่หยุด มา จะเบรกกันรัวๆแล้วมาดูสิ มากระดิ่งมา แน่มาอีกรัวๆเลย บิ๊กวินนะคะ เห็นปะ มันก็ยังแตกอยู่ อ่ะ เปลี่ยนเบ็ดกันหน่อยไหม เพื่อความตื่นเต้น แต่ว่าถ้าเปลี่ยน เอ้ย กองมา 100 ถ้า5หน้านี่กองน่าจะเยอะอยู่นะ อ่ะ เปลี่ยนเบ็ดกันหน่อยละกัน สัก 18 บาท เอาดู ลองดู ว่ามันจะเข้าไหม ถ้าไม่เข้าเราก็จะลดเบ็ดนะ อ่ะ เนี่ย กดกันแบบรัวๆเลย ไอ้วายมาเต็มหน้าเลยดูซิบิ๊กวินรอบนี้ของหนูจ๋าอยู่เชียร์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ไปเลยจ้าเมกาวิน ที่ 420 บาท มันดีอย่างนี้นี่เอง ได้อยู่นะ อ่ะ ได้กำไรมาแล้ว 300 บาท แล้วก็ยังกดรัวๆอยู่ มันก็จะขึ้นขึ้นลงๆอย่างเงี้ย เอ้ย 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 นะ ตอนนี้สิงโตที่เป็นแบบกระดิ่งกับสิงโตยังไม่เข้านะ รอแล้วท่านผู้ชมต้องรอดูสิงโตมา ฟึบนี่ ก็โอเค มากดไปรัวๆ อ่ะ ลดลงไปอีกแล้ว โอ้ย ดูมันทำหน้าเศร้าดิ บิ๊กวินที่ 90 บาทนะคะท่านผู้ชม ไป มาดูกัน ยังได้อยู่ อ่ะ ท่านผู้ชมบอก คุณหนูจ๋าจะกดรัวไปไหนคะ เจ๊จะกดรัวไปไหนเนี่ย <laughs> ทำไมเรียกเราว่าเจ๊ เจ๊นี่เป็นมันบ่งบอกถึงอายุนะคะท่านผู้ชม หนูจ๋ายังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะคะ หนูจ๋าเพิ่งจะอายุ 24 เอง <laughs> ท่านผู้ชมเชื่อหนูจ๋าไหมคะว่าหนูจ๋าอายุเท่าไหร่ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ้ง ไปดูกันค่ะว่าเนี่ยหนูจ๋ารอให้ไอ้ตัวเนี้ยมาให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้ามันเป็นสิงโตกับ ไอกระดิ่งมามันจะได้อะไรนะคะก็ได้มาแล้ว280 บาทอะ ถ้าสมมติว่าไม่แตกหนูจ๋าจะปิดคลิปแล้วไปเล่นเกมอื่นแล้วนะ มา มันก็แตกได้เรื่อยๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม ลดลงไปเหลือ500ใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมา900 800เอ้ย แล้ววิ่งเข้ารัวๆเลย อ่ะ ถ้าขึ้นมาแล้วหนูจะได้ทุนกลับคืนมาแล้วหนูจะปิดคลิปแล้วนะหนูจะหิวข้าวแล้วท่านผู้ชม ไปไป ไป อ่ะ อ่ะเฮ้ยกระดิ่งมา ไปล่ะ มาลองเปลี่ยนเบ็ดไปที่เหมือนเดิม เพราะว่า 18 บาทเยอะไป กดรัวๆมันก็หมดไว มา เผื่อแบบว่าเราเบ็ดที่ 9 บาทแล้วจะแตกดี นี่อ่ะเห็นปะ มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม อ่ะ เห็นปะ พอเปลี่ยนเบ็ดลงมาที่ 9 บาทปุ๊บ มันก็ยังแตกได้อยู่นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเบ็ดสูงมากนะ คือเกมเนี้ยถ้าหนูเท่าที่หนูจะสังเกตนะ คือแบบว่ามันต้องแบบ กดสปินหลายๆครั้งอะ มันถึงจะแตก แล้วพอแตกมันก็จะแตกขึ้นมาเลยแบบสูงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสมมติว่าเราเบ็ดหลายทีอย่างเงี้ย มันก็ลดเร็วไง อ่ะ มาดูกัน ไป เนี่ย มันก็เข้าบิ๊กวินมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าสังเกตดู ไปบิ๊กวินที่ 68 บาทนะคะ อ่ะ ไม่แตกนะคะคลิปนี้ แต่ก็คือจริงๆมันก็แตกเรื่อยๆแหละ ถ้าสมมติว่าหนูจับไม่เวทสูง คือเมื่อกี้นะมันก็ถ้าดูไปแล้วแบบมันก็ได้ขึ้นมาแล้ว1,000 กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ย แต่พอเราเบ็ดสูงปุ๊บมันก็ลดลงมานะคะ แต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ ใช้ได้ ยังแบบยังแตกอยู่ แต่อันนี้คือหนูจ๋าก็กดแบบรัวๆลดลงมา ที่ 600 บาท ไงๆก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นอีกสำหรับคลิปนี้ปิดนะคะ สวัสดีค่ะ